ตัด 4.8% เชิญให้เหตุผลครับ
เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล ผมขออภิปรายตัดงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2566 ตามมาตรา 6 นะครับ ลงเป็นสัดส่วน 4.8% โดยเป็นการตัดงบ ในเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ที่ได้ตั้งเอาไว้ 92,400 ล้านบาท ตัดลงเป็น 28,343 ล้านบาท จะคงเหลือนะครับ 64,057 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นจำนวนสัดส่วนประมาณ 2% ของงบประมาณทั้งประเทศนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดให้เราตัดได้ ท่านประธานครับ งบกลาง ในส่วนของรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นซึ่งต่อไปนี้นะครับผมจะเรียกสั้นๆว่างบกลาง เราได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของงบกลางมามากว่าเป็นงบประมาณก้อนใหญ่ ตอนที่เอาเข้าสภาไม่มีสสคนไหนเลยแม้แต่คนเดียว ที่จะมีโอกาสได้รับทราบข้อมูลล่วงหน้า ว่าสุดท้ายแล้วงบก้อนนี้ถูกเอาไปใช้อย่างไร ท่านประธานครับ เอากันตรงไปตรงมา เงินที่มากขนาดนี้ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะ ปิดบังไม่ให้สภารู้ สิ่งที่ท่านต้องทำตอนที่ท่านยื่นเข้ามาสภาท่านควรที่จะมีเอกสารชี้แจงมาตั้งแต่ต้น เพื่อให้ประชาชนและสมาชิกได้รู้ ว่างบกลางของท่านเนี่ยถูกใช้อย่างไร เงินก้อนนี้เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลย ยิ่งท่านปิดมากเท่าไหร่ยิ่งท่านป้องกันไม่ให้คนรู้มากเท่าไหร่ คนมันก็ยิ่งอยากรู้ เพราะนั่นหมายความว่าท่านไม่บริสุทธิ์ใจตั้งแต่ต้น ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินก้อนนี้ ท่าน เอาไปทำอะไรกันแน่ ดังนั้นนะครับท่านประธานผมฝากเลยครับ ว่าเงินก้อนนี้ต้องทำให้โปร่งใสมากที่สุด แล้วในเรื่องของงบกลางนะครับท่านประธาน คนที่มีอำนาจกำหนดเรื่องนี้เนี่ยก็มีแต่ฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีและครม.ที่จะไปตัดสินใจใช้กับเรื่องต่างๆเมื่อภายหลังเงินก้อนนี้ผ่านสภา สำหรับสภาแล้วนะฮะสสอย่างพวกเราเนี่ยงบกลางเนี่ย นะครับมันตรวจสอบไม่ได้จริงๆแล้วสภาซึ่งมีอำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุลเนี่ย เราจะสามารถทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างไร แล้วเมื่องบกลางมันผ่านไปแล้วเนี่ย เราทำได้แค่2อย่างท่านประธาน อย่างที่หนึ่ง คือภาวนาครับ ภาวนาให้รัฐบาลเนี่ย ใช้เงินก้อนนี้กับเรื่องที่จำเป็นหรือเร่งด่วนจริงๆอย่างที่สองครับ กลด่าประนามรัฐบาลให้หนัก เมื่อพบข้อเท็จจริงว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลกลับฉวยโอกาสเอาเงินก้อนนี้ไปใช้กับเรื่องที่ทรยศต่อความไว้วางใจที่สภาและประชาชนได้มอบให้ ท่านประธานครับ เมื่อพูดถึงฉุกเฉิน และความจำเป็นในบริบทของงบที่สภาเข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นไม่ได้แล้ว การใช้งบกลางแต่ละครั้งของรัฐบาลจึงต้องตอบสังคมให้ได้ ว่าทำไมมันถึงฉุกเฉินและจำเป็น ถึงขนาดที่ไม่สามารถบอกกับสภาตั้งแต่ต้นได้ และแน่นอนที่สุด ต้องตอบให้ด้วย ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยที่มันฉุกเฉินและจำเป็นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆอย่างไร เราถึงจะยอมรับได้หากรัฐบาลใช้งบกลาง อย่างมีคุณค่าและประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นการไปฟื้นฟูผู้ประสบภัยพิบัติเรายอมรับได้ หากรัฐบาลใช้งบกลางไปซื้อวัคซีนป้องกันโควิดเรายอมรับได้ แต่ที่ผ่านมาท่านประธานครับ เรากลับพบเจอการใช้งบกลางไปกับการซื้อสไตรเกอร์37 คัน 2,800 ล้านบาท กรณีนี้นะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเอามาพูดซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่มันพูดซ้ำได้ทุกรอบจริงๆ เพราะมันคือตัวอย่างอมตะนิรันดร์ ว่าการใช้เงินงบกลางของรัฐบาลนี้เป็นไปอย่างไม่มีคุณค่าอย่างไร ผ่านมาเกือบ4 ปี นับตั้งแต่มีการอนุมัติงบก้อนนี้ไปซื้อสไตรเกอร์ ผ่านมาเกือบ3 ปี นับจากที่มีการส่งมอบสไตรเกอร์ดังกล่าว เรายังไม่เคยเห็นสไตรเกอร์ดังกล่าวถูกใช้เพื่อความจำเป็นเร่งด่วนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเลยแม้แต่น้อย และกรณีล่าสุดที่ผม เพิ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไปเมื่อไม่นาน คือกรณีที่มีการทุจริตในกองบินตำรวจ ที่ไปสั่งจ้างการบินไทยซ่อมเครื่องบินในช่วงปี 63 จนเกินงบประมาณหลักฐานทุกอย่างมีความชัดเจน ปรากฏว่าสุดท้ายรัฐบาล ได้ใช้เงิน 937 ล้านบาท ไปแก้ปัญหาการกระทำทุจริตดังกล่าว ทั้งที่นายกรัฐมนตรีรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้น รู้ตั้งแต่ก่อนที่ศาลล้มละลาย จะชี้ว่า ตำรวจเนี่ย จะเป็นลูกหนี้เด็ดขาดด้วยซ้ำ แต่พวกท่านไม่ได้ทำอะไรเลย ท่านแก้ปัญหา ด้วยการใช้เงิน เงินงบกลาง ที่คิดกันว่าจะเอาไว้ใช้ในการแก้ปัญหาการฟื้นฟูจากภัยพิบัติ อะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างเช่นกรณีที่มันเกิดปัญหาโควิด มันได้กลายเป็นเงิน สำหรับการเผื่อ กรณีที่จะมีการทุจริตคอร์รัปชัน นั่นจึงเป็นเหตุผลครับท่านประธาน ว่าผมไม่สามารถไว้วางใจ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ถือเงินงบกลางที่มากขนาดนี้อีกต่อไป ที่ผ่านมามันพิสูจน์กันแล้วท่านประธานครับ ว่าชายคนนี้ไม่มีศักยภาพในการที่จะบริหารเม็ดเงินของประชาชนให้อย่างมีคุณค่าได้ ถ้าไม่ติดข้อกำหนดของกฎหมายความตั้งใจผมอยากจะตัดให้มากกว่านี้อีก แต่ถ้าจะตัดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อเงินเดือนของข้าราชการต่างๆซึ่งเราไม่สามารถทำได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมด ผมจึงมีความเห็นว่า เราควรที่จะตัดลดงบประมาณส่วนนี้ลงที่ 4.8% อย่าปล่อยให้คนที่ไม่มีศักยภาพในการบริหารเงินของประชาชน ให้ใช้เงินอย่างมือเติบโดยไม่เห็นคุณค่าอีกต่อไปขอบคุณครับท่านประธานครับ